Kitty จะเล่นบอล หมัวจับบอล จับบอล แล้วก็เฟี้ยง อัชกอ เฟี้ยงสัก 4-5 ครั้งก็จะเหนื่อยแล้ว ไอ้คล่ะ อิง ทู ทรี อี เช็ดโผ เว้น สโกล ทำ จึกตี กี้หมอบอล ชัก ไอ้ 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 กี้หมอบอล ไอ้ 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 ทิเบ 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 ซิทเพน เซ็ต เซ็ตเพน เซ็ต มัวเซียซิทเพน Slip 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 โมเซีย slip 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 มีแต่น้ำลาย ที่บอลเนี่ย อิงอะอิอะอิอิงทูทรี <laughs> Kitty ถูกหลอก เล่นไหม หายใจไม่ออก บอลมันใหญ่ฝ่าปากใช่ไหม บอลมันใหญ่ฝ่าปากใช่ไหม ตุ้ง วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมากๆ หายใจไม่ออก กินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อน กินน้ำ กินน้ำ เผาเสอะ พักก่อน พักก่อน นั่งลง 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 เผาเสอะ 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 Kitty เผาเสอะ เสียงดีนักนะ เสียงดีนักนะ ขโมยเลย ขโมยบอล นี่ 5 ครั้งแหละ 5 ครั้งแหละ เรื่องวิ่งเนี่ยยกให้ Kitty เลย วิ่งเก่ง ทางนี้ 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 มา บอล บอล จึง จึง sit sit hop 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 ไอ้ตึกตี hop ตึกตี hop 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 อิงทูเท hop อัปปะตา Kitty ไม่เหนื่อยแขนหมัวจะหลุดแล้ว เธอไม่ให้บอลหมัวแล้วหมัวจะขังเอา slip slip ball slip ball นึนึ slip ball first ชิเบ ชิเบ แหมทิเบบอกทิเบบอกให้ กลับไปข้างหลังทิเบ ทิเบมองจ้องฉันนะเธอก็ช้ากว่าฉันอยู่ดีเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไปแล้วเหรอ Kitty ไม่ไปแล้วฮะ เหนื่อย กินน้ำก่อน Kitty กินน้ำ กินน้ำเลย